โอเคครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผม Roleplay Gaming อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสุ่มทีมแบกแรงค์อีกเช่นเคยนะครับผมทุกคน แต่เกมนี้น่าจะตึงใช้ได้เลยนะครับผมทุกคนเพราะว่ามันเป็นต้นซีซั่นนะมันดูว่ามันจะตึงขนาดไหนนะครับผมทุกคนโอเค แต่ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคแล้วก็ตอนนี้ผมยังเปิดรับคนเข้า clan อยู่นะครับผมถ้าใครอยากเข้าก็ทักเฟซนี้มาเลยนะครับผมทุกคนขอคนที่ QDS 3.00 ขึ้นไปนะครับผมทุกคนถ้าใคร QDS ถึงก็ทักมาเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า เจอกันในเกมครับผม ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำเพจนี้นะครับ Cookie Land Shop บริการเติมเพชร FreeFire และเกมอื่นอีกมากมาย มีทั้งแบบ UID และ m e l p a s เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop และที่สำคัญร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครที่สนใจเติมเกมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ มาผมทุกคนเข้าเกมแล้ว มีคนลงกับเรานะครับผมทุกคน 2-3 ตัวเลย ขอปืนดีๆหน่อยเด้อ สวยครับผมปืนพก ดีจริง มีคนนะซ้ายมือไม่ใส่ลูกซอง หวานเจี๊ยบ เขาอ้อมมาละ เรียบร้อยครับผม อันนี้ไม่ใส่หูฟังเล่น วิ่งไม่ฟังเสียงตีนเลยนะ FreeFire เพิ่ง re-rank มาประมาณ2วันนะทุกคน ผมก็เพิ่งมาเล่น ปกติเล่นแต่รหัสหลักนะ อันนี้เป็นรหัสรองผม มาดูว่าจะตึงหรือเปล่านะ แต่รหัสหลักก็คือแบบตึงเปี้ย ตอนนี้อยู่แดง2ดาวละ มีใครอยากดูรหัสหลักไหม มีคนนะผมทุกคน ยิงกันอยู่เลย ร่วงนั่ง เอาคิวฟรี โทษทีนะครับผม พอดีมาถูกจังหวะไปหน่อย เจ็บนั่นน่ะ เอาหมดตี้เลย ไปเจอกันหน้าล็อบบี้น้องชาย แต่พี่คงอีกนานวะ น่าจะเล่นจนจบเกมมาน้อง เล่นซองยาวดีกว่า ซื้อชิปก่อนทุกคน มา มีคนอยู่ฝั่งนี้นะ ยิงกันอยู่เมื่อกี้ มีเสียงคนชักแม็กนะเมื่อกี้ซ้ายมือ โอเค น่าจะบ้านดำ ข้างๆเพื่อน โอ้โห ไม่ล็อกกระทะ ไม่เป็นไร ขออนุญาตชาร์จ ขังตัวเองวะ นี่ไงจะไปไหนน้องไม่รอดหรอกตัวท้ายของตี้อีกละ ออกเกมไปหลายตี้แล้วทุกคนเรายิงไป2ตี้แล้วเนี่ย น่าสงสารจงเลย อย่างน้อยก็ลบไม่เยอะหรอกน้อง30เล่นเกมเดียวก็ได้คืนละ ไปทุกคนหาคนต่อ Let's go นี่อย่างวะเนี่ย เพิ่งวิ่งขึ้นมาข้างล่างยิงกันอีกละ ตอนแรกไม่เห็นมีเลย บ้านชุบนะทุกคน เบอร์หนึ่งเขาวิ่งตามเราตลอดเลยวะ จะมาลัดคิวไหมเนี่ย ไม่เอานะแบบนี้ไม่น่ารักนะ ด้านบนหมดทุกคนเก็บของเยอะ นี่ห่วงของเป็นเหตุ เก็บแต่ของอะเมื่อกี้ ห่วงของเป็นเหตุสังเกตได้ เดี๋ยวเล่น M14 ได้กว่านะเกมนะ ได้เล่นนานเลย ยังแรงเหมือนเดิมหรือเปล่าทุกคนมารอดู M14 3 ไม่ได้เล่นมาแบบหลายเดือนละ เหยียบเหรียญให้เพื่อนก่อนเผื่อตุย มีคนยืนในดรอปนะทุกคน ไอ้นี่ดวงชงบอกเลย ดวงมันชงให้เรามาเจอกันวะน้อง มันต้องมีคนใดคนหนึ่งตายวะน้องโทษทีวะ แล้วคนนั้นมันจะเป็นเองไงประเด็นอะ อ้าว ร่วง มาอีกทุกคนเพื่อนเข้ามา จุกเดียวครับผมรออะไรล่ะ ข้างหน้าเราก็มี จะวิ่งไปไหนน้อง โอ้โหยิงโคตรเบาเลยลูกซองระยะไกล โอ้โหมันขังตัวเองนึกว่าจะโดดปาด เสียแผนเลย ขึ้นหัวเลยน้อง เอ้า เรียบร้อยหมดตี้อีกละเฮ้ย ยิงไป3ตี้แล้วเนี่ยผมเนี่ย ซอรี่ป่ะเพื่อน เว้ย เจ็บ ร่วงนั่ง ฮะ ใจเย็นนม มันยิงไม่โดน ร่วง ฮะ ตายพร้อมกันเลยนึกว่าโทรศัพท์กระตุก ตกใจหมด สวยเพื่อน เพื่อนเห็นอะไรในแมปไหมเพื่อน เรื่องๆเห็นไหม บาบนอะ เดี๋ยวเจอกันนุ่ม ตัวท้ายของตี้อีกแล้วผมยิงมา4ตี้แล้วเนี่ยตี้ที่5ว่ายังไง เกมนี้แบบผมยิงหลายตี้จัดทุกคนไม่ได้โม้ด้วย คนดูน่าจะเห็นเยอะ เอาเขายิงกัน ยังไงยังไงโลกหรือเปล่า ไม่โดนทุกคน เขาน่าจะวิ่งหนีระเบิดอยู่ตอนนี้ลูกที่2ไปลูกที่3ตามเอาเรียบร้อย ลูก3ยังไม่ได้ปล่อยเลย ตีที่5ไปละหน้าผมตัวหนึ่ง บนบ้านวะทุกคน อันแน่สไนด์ด้วย เฮ้ย ยังไงหนุ่ม ไม่ใช่หนุ่มเลยสาวยังไงสาวสาวน้อย ยากอยู่ เขายิงสไนด์มาโดนผมนะตอนแรกอะ เกมนี้ของฟูฟูทุกคน เฮ้ย12คิวละ คิวเท่ากันกับคนเหลือเลยดูดิ คนเหลือ12คนผมคิวไป12คิว ไม่ต้องขี่รถเพื่อนวิ่งเข้าวงเอา หน้าวงน่าจะมีคนอีก บนเพื่อนบน
วางประตูวาร์ปแล้ว
เห็นแวบๆเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ เอ้าไวเกิน เอาข้างล่างมีคน ผมมีเครื่องดีดอยู่ทุกคนใจเย็น รอหน่อยอร่อยแน่ เดี๋ยวเอโรพีเข้าหลังให้ มาแล้วจ้า เจ็บเพื่อนเจ็บ มันยิงบอลจังวะนัดละ17เองปกตินัดละ30เลย เฮ้ย อันนี้มันใส่ก่อนอะไรวะทุกคน เรียบร้อยร่องหนึ่ง ยิงตัวหนึ่งดาวตัวหนึ่ง ยังไงโลกละ หมดตี้
ขอบคุณนะ
บนมีเหรอเพื่อนชิบหายละ ใจเย็น ขอฟาร์มของกัน เกาะไอตัวเมื่อกี้โคตรหนา โดนระเบิดแฟลช24จะรั่วเลย โอ้โหแบบของล้นๆอ่ะทุกคนดูดิ ยาใหญ่โคตรเยอะ ตรงไหนวะเพื่อน รอผมแป๊บนะเพื่อนใจเย็นเอ้า หลังมันยังไม่ไปอีกหรอวะเนี่ย เพื่อนดาวอะ ชุบไม่ได้นะเพื่อนถ้าผมชุบผมก็ตายอะ เดี๋ยวดีดไปชุบเอาใจเย็น โอ้โหแม่นจัด ลงหน้าบ้านเป๊ะ ในบ้านก็มีคนอีก ตายไม่หมดตี้อีกละเฮ้ยผมเป็นไรวะเนี่ยวันเนี้ย ยิงคนหมดตี้โคตรเยอะ ยิงตัวท้ายของตี้อ่ะตลอดเลยเนี่ย โอ้ย15 คิวแล้วทุกคน
ไปตรงนั้น
ฮะ ล่วง เพิ่งโดดลงมาเหรอเนี่ย ตอนแรกไม่เห็นวะ ตาผมฝาดหรือเปล่าเนี่ย เหมือนก้อนหินจะมีคนหรือเปล่าทุกคนไม่แน่ใจนะศพหรือว่าคนวะ ชัดเลยแบบนี้ขยับได้ด้วย ล่วงเพื่อน สวยครับ เหลือ3ตัวเพื่อน อุ้ย ถ้าผมยิงครบ3ตัวผม20คิวทุกคน ขอได้ไหมเพื่อนเราขอได้ไหม ถือว่าเราขอเลย อย่าแย่งคิวแล้วนะเพื่อน ข้างล่างตัวหนึ่งทุกคนหน้าเรา เพื่อนเปิดแล้ว ล่วง อ้าวล่วงสอง มันไปล็อกตัวหลังเฉยเลยเมื่อกี้ผมไม่เห็นนะตอนแรกอะ ตัวท้ายเพื่อนไอ้เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งอย่าขยับเบอร์หนึ่ง อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆอย่าขยับอย่าเปรี้ยวปัด เรียบร้อยครับผม20คิว มาว่ะทุกคนต้นซีซั่นมันเปิดมาดีว่ะซีซั่นเนี้ย20คิวเลยว่ะ โหบวก66 20คิวโอตี้ผมยิงไปโคตรเยอะ ยิงไป31คิวทุกคน โคตรตึง โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมทุกคนโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมทุกคนไปละไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย